ไปเลย
โอ้เร็วแรง
ไปเลยของจริงของจริง
นั่นแหละ นั่นแหละไอ้
โอ้ย
อ่ะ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 
เหี้ย บูมมึงลองกดตัววีดูคนหน้ามึง
ไหน
<laughs> จบดี
มึงดู มีคนตามมาป่ะ
เมเม
มีคนตามมา
โอ้ยเต็มเลย
เต็มเลย
บวกมันเย็ดแม่บวกอย่าไปกลัวลงตรงไหนลงข้างหนุนไหม
เฮ้ย ข้างหนนข้างหนน
โอเคข้างหนุนข้างหนุนเกมมิ่งเฮ้ยเลยเหี้ยดิคุยเลยสัตว์
ตกหน้ากูเลยสัตว์เฮ้ย
ไหนโอ้ยว่ะเอ้ยมี
สองตัวเลย
เฮ้ยเหี้ยมันลงบ้านเดียวกับกูเลยสัตว์ไงเหี้ย
มาสี่แม่มึงมาสี่แม่แม่มึง
มาสิ มาสิแม่มึงหลายๆทีเลย
มาแล้ว มาแล้ว
ไหนไหนมึงอะไหนมึงไปไหนมึงอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่หน้ากู เอ้ยไอ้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 
ไหนวะไหนวะ
ไอ้มันมันอยู่ตรงบ้านเอ่อทิศตรงนี้เอ่อ เอดับเบิลยู
ตอนนี้เปล่า
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู หนูข้างหน้าหนูข้างหน้าหนูรูดก่อน
จริงๆมันจะมีแถวนี้ด้วยมีเออนั่นไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
รูดก่อนรูดก่อนก็ได้รูดก่อนก็ได้
ไม่เอาก็ได้
แถวนี้มันเถื่อน
แมวก็ได้คุยอะไรอย่าไปกลัวมัน
เอ้าเมื่อกี้บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วที่บอกจะไปกลัวมัน
เอ้ย มึงเตรียมความพร้อมก่อนดิพอแล้วไปไปยัดแม่บวก
เฮ้ยใจเย็น
ยัดแม่ไหนยัดแม่ไหนไหนไหน
ไหนมันอยู่ไหน
ไหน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 
ไหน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 เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ลบลบไม่เห็นกูหรอก
เฮ้ย มันล้มเปล่ามันล้มเปล่า
ไม่ลบไม่ลบแค่สะกิดสะกิดหางมัน
skizztv ใช่ไหม เอาป่ะพี่มีบวกไปสองสองอัน
เฮ้ยไม่เป็นไร
ง่ายมึงอะชอบปฏิเสธความรักของน้องไอ้เหี้ย
กูกด C แล้ว เอฟ แปดปฏิเสธ
เนี่ย
เนกาทีฟ
เด็กกระถีบ โอ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยระเบิด ลงแถวนี้พอดีเลยขอหาดูอยู่
เฮ้กูเห็นแล้วกูมันอยู่บ้านกู Somebody help me
เดี๋ยวเดี๋ยวดิพี่ไปเข้ามาดิเข้ามาดิลงมาดิ
ไปเลย
ลงมาลงมา
พี่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เออเออเออไหนหวดมันเย็ดแม่หวดมันเบเกตมาตามมาน้องตามมาตามมามาดิเลยเหรอ
จัดไปพี่
วันนี้เลยเนาะ
โอเค
เอาไงพี่
ลุย
เรียบร้อยล่วงไปแล้ว
มึงมึงขี้ดอยไหวเลย
มันใจแผนบอยสัตว์แผนบอยตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละ
อยู่ข้างบน
ตรงนี้เหรอ
เออแผนบอยเออ โอ้โห
ตายมันตายไปแล้ว
เออมันตายดีดีดีขึ้นมาเลยน้องเห็นไหมพี่เนี่ยเข้าไม่รอเพื่อนเป็นอย่างนี้แหละเฮ้ยมึงเอาเอามึงเอาอืมอืม
เออ
กระทะ
อย่าแยกปืนกูสิวะ
เนี่ยเอาเอาเป๊ปซี่กูไปกินนะ
พี่เจมส์ พี่เจมส์มึงดูตัวกูนะเว้ย
ไปวะ
ว้าย
อ้าว
โน
แล้วลงไปเมื่อกี้
โน
ไอ้แม่งชั่วไอ้สัตว์
ไม่
บิทเรย์
ไม่นะพี่
กูต้อง กูคือผู้เลือหลอดเลย อู้ของนั้นมันเป็นของกูใช่แล้วล่ะ
No No
ชะชั่วจริง
ผมโดนทรยศ
เดี๋ยวมึงเอาเอาเอามอไซค์ไปล่อ
เฮ้ยใครยิงกูยัดแม่ไหนมึงยัดแม่มึงอยู่ไหนยัดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขับมอไซค์ไปล่อมันติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลยได้เลยมามอไซค์มอไซค์
ใส่แหวน
มอไซค์
มาไอ้สัตว์มึงมายัดแม่มึงมา
อืม
เอ้ยเอ้ย
เอาเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่า
เอ้
อื
ยเอ้ยเอ้ยเอ้
อืมเหินฟ้า
เออดูดูไม่ล้ม
ย เอ้ย เอ้ย
เออ
เอ อ
น้ำมันยังเต็มถังพี่ผมอะ
ทั้งวันเลยใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเขาซ้ายเขาซ้ายกาแล็กซี่
ไอ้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 ใครยิงกูไอ้
เออซ้ายซ้ายเออเห็นไหม
ชนมันชนมัน
หน่อย
อะไรบนบนเสาน่ะบนเสาน่ะเยอะ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอ
อ่าแถวนั้นน่ะเยอะ
ได้เลยมาเลยไอ้ come on bitch come on
เออ เดี๋ยวไปมันจะฟักเลย
โอ้เหินฟ้า
ไอ้เหี้ย
ว้า ว มึงลองถอดโม่งออก
ทำไมวะ
เหมือนมึงปกปิดหัวที่มึงฟู
เตรียมใส่วิกไงจะ โอ้โอ้โอ้
เป็นเป็นควย
fuck fucking fucking ลูกสอง
โ
no
ทำไมมันมันมันเก็บมาเหรอ
น
ตอนแรกกูคิดว่ากูเก๋ากูมีปืนพก กูเห็นกระบอกอยู่หลังตัวมันกูวิ่งเลยสัตว์
ไปพี่ไปอีกหลังหนึ่งหลังนี้ไม่มีอะไรเลยไอ้ชั้นล่างมีเสื้อเกราะอยู่สองอันมีกระเป๋าด้วย
เฮ้ย
อะไรอะไรมีอะไรเฮ้ยอะไรเล่าอย่าเงียบดิเหี้ย เงียบเงียบตัวเหี้ยอะไร
ไหลสัตว์อุ้ย
อะไรอะไร
โนเตรียมโดน
อ่ะ
โอ้
โน
อ้า
เออ
อา
เออเอาเลยตัด
skizztv oh my lord are you serious
เอ อตูดกูมีรอยรอย
เฮ้ยไปช่ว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 ยเร็วไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ผมไม่มีปืน
บู
ไหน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 
บู
ไหนไหนยัดแม่คนไหนตำเปื้อนกูยัดแม่ไหนไหนไหน
นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้มันอยู่ตรงตรงหน้ามึงอะตรงหน้ามึงเอาแหละยิงมันเอ้ย
ไหน ไอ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 
เอ้ยเฮ้ยซ้ายมือกูตรงกูตรงกู
เบเกตเบเกตเบเกตช่วยพี่ดิเบเกตอ่าอ่าอ่า
โอ้
อ่า อ่า อ่าอย่าไอ้เหี้ยมันจะต่อยทำไมมันไม่ยิงเออเออ
เออไอ้เกต ก็เออเออฆ่ามันให้ตายตัวนึงเออนั่นแหละ
เออ เออเออ
ไม่ต้องช่วยบูมยิงมันดีกว่าไม่ต้องช่วยมันแล้วไอ้บูมอะ
กดกด F กด F กด F บา
แซมหัวมันเออนั่นแหละ
ยไหนไหน
ซ้ายมือซ้ายมือนั่นแหละนั่นแหละ
ไปยิงมันไปยิงมันไอ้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 
อืมเอ้ย ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้ ไอ้ไอ้
ไม่ไม่
เฮ้ย
ไอ้
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
ลง
เก็บมันฆ่ามัน
ไอ้ไอ้ไอ้
ลงก่อนลงลงก่อน
เก็บมัน เออ
มันกำลังมึนมันกำลังมึนมันกำลังมึนอยู่มันกำลังเมาไอ้
ไปไหนแล้ว
เข้าบ้าน
กำลังเมากำลังเมา
ไหนแล้ว
กำลังเมา
เฮ้ย เอ้ย เอา very good bro
ไฮนูนไฮนูน
เย็ดแม่ เย็ดแม่ยังจะยิงมันได้
เออ headshot ยุ่ย รั้วนี้ไม่ทะลุนะรั้วนี้ไม่ทะลุ
อาจจะเป็น
ไอ้พวกขี้เกียจ
เอ๊ะ
ไป
ไป
ไปเลยน้องไปเลย
ไปเลย
โอ้เร็วแรง
ไปเลยคนจริงของจริง
นั่นแหละ นั่นแหละไอ้
โอ้ย
อ่ะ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 
เหี้ย
ยังยังไม่ถึงฝั่งฝันเลย
เริ่มอย่างไรก็แตก ก็ว่าคนจริงอ่ะต้องมีขนาดเท่าเสา
ตายตาย
เออนั่นแหละลากมันไปลงนรก
เอ้ ยเอ้ ยเอ้ย
เอ้ ย
เอ้
เอ้ย
ยเอ้ย
เฮ้ยมันอยู่อยู่บนนี้ก่อนเดี๋ยวกูเป็นหน่วยไล่
ได้เลยได้เลยพี่ได้เลย
เอาผม
ไปเฮ้ย
ไป พี่บูมยิงเหรอพี่
ผมยิงเหรอ
เฮ้ยมาโถ่ไอ้ไก่แบบเอ้ยเอ้ยมีคนยิงผม โอ้โหโถ่เอ้ยนึกว่าจะตกใจ
สัตว์เอ้ย
ผมผม
นึกว่าจะนึกว่าจะตกใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้
เอ้ยพี่บูมเอ้ย
ยเอ้ ยเอ้ย
เดี๋ยวตูดไปนิดเดียว
เอ้ยหยอกกันหน่อยนะมาโถ่เอ้ยแม่ยืนไปยืนมากูโดนคาเก้าแปดกลายเป็นผีเฝ้าเสาอีก
เฮ้ย เออ
โอ้ยเหี้ยนั่นไงเย็ดแม่เอ้ย
โน
หัวแตก
โดนแล้ว โดนแล้วขาเก้าแปด
จากไหนวะ มายิงมาจากด้านขวา
เหี้ยเอ้ย
กูโดนแล้วพี่เจม
โน
กูกำลังวิ่งไป ตาลงมาตรงบันได กินลมนะเหี้ย
จะทันไหมพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไหนไหนเย็ดแม่ใครยิงกูเย็ดแม่ใครยิงกูไงเมื่อกี้มึงใคร
วูบเลย วูบ
เย็ดแม่ helmet protection ไหนเอามาสิ
นี่นี่ยาแก้ปวด
โอ้สุดยอดเลยพี่โอ้พี่นี่น่ารักจริงๆ
มึงใช้อะไรมึงใช้ปืนอะไร
เออใช้อาก้าพี่ผมใช้อาก้า
อ่าโอ้โห
เออ เอ เค
เฮ้ยเห็นแล้ว
กันนะ
ใครยิงกันเย็ดแม่เมื่อกี้มึง
เฮ้มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
ไปไป
แถวเขาแถวแถวเขา
ไปออกไปลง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 ไป
แถวเขาเขาเขา ไอ้เนินสูงสูงเห็นปะ เอ้ย
ลงไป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 
เอ้ย ได้ได้ได้
ลงไปลงไป
โอ้ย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 
กูบอกลงไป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  อย่ายิงเลยอย่ายิงกูได้เฮียอย่ายิงกูได้เฮียโอ
ขอโทษขอโทษ
้
ขอขอโทษ
I'm so sorry
ไอ้ไอ้บุมเรามาเป็นแก๊งต้นไม้กัน
ได้เลย I am a fucking tree
ผม เฮ้ยกูเห็นคนตรงหน้ากู
เหมือนกันเหมือนกันกูเห็นเหมือนกัน
นิ่งละนิ่งละสองตัว อ่าลงแล้วอีกตัวนึงอยู่ที่เดียวกัน
อ้าวมันเพิ่งรู้สึกมันเพิ่งหาเก้าแปดระวัง
ยิงแล้วหลบอ่ะยิงแล้วหลบ มันจะยิงไม่ได้ขับรถไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยิงรถมัน
โอ้
ยิงมัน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 
อ่ะ อ่า no เราปล่อยให้มันเล็ดรอดไปได้
ง่าย
กูยิงเฮียอะไรมากูตายเลยไอ้เฮียนี่ก็อยากพากูไปตาย
ไหนตรงไหนซุ่มตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลยจะไม่ลงทะเลเลยลูกเหรอ
โคตรแม่
โน
เอ้ยกดขับรถไปต่อดิ
ขับรถเหี้ยอะไรลงมา
กูสามารถขับไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังขับอีก พี่ยังขับอีกแล้วพี่
มึงเข้าพี่ เฮ้ยใครขับเรือใครขับเรือมาเห็นไหม
เกมอยู่นี่
ยิงมัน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 
เก็บยิงมันหน่อยดิ
น็อกหนึ่ง
เฮ้ยเรือ
ไอ้เหี้ยเรือ
น็อกหนึ่ง
สองลำ
ใครมาเรือใครมาก็ได้
ไอ้เหี้ยน็อกกันรัวน็อกกันรัว
เออมันล่วงมัน ล่วงมัน
มันมีมันมีคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่
มีคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อมันอยู่ตรงเรือเหรอ
อ่าฮะ
ตายตายตาย
อ๋อไอ้เหี้ยหัวลั่นเลยเฮ้ยใครยิงมามีคนยิงมามีคนยิงมา
ตายสองตาย
เฮ้ยมีคนยิงมา
มีคนยิงมามีคนยิงมามีคนยิงมาแอบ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 
สองตายสอง วิ่งมาจากบนเขาวิ่งมาจากบนเขา
อ๋อมันยิงมาจากบนเขาบนเขาโอ้ยแล้ว
โอ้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 มันอยู่บนเขาเป็นจุดหมาย
มันอยู่บนเขาเลยว่ะเออ
ไอ้บนบนบนเขามันโดดลงมาแล้ว
เออทิศเอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เอาเราควรเราควรขึ้นไปไหมเราควรว่ายน้ำไปตรงนั้นน่ะ
ไหม
มันส่องเราอยู่มันส่องเราอยู่เราไปเราไป
โอเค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  ว่ายน้ำว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป
มันน่าจะต่อยกันในน้ำได้นะ
จับกดน้ำ
เฮ้ยนั่นไงมันยิง
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิง
เฮ้ย เฮ้ย
กลับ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 
ดำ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 
วีชีวีชี
ดำดำ
กลับไหมกลับไหมจะไปต่อ
มันยิงมาจากไหนวะ
ด้าน
มันยิงมาจาก
อ๋อมันยิงมาจุด
หน้าพี่
ด้านหลังวะ
จุดเราจุดเราจุดเราจุดเดียวกับเราเลยเหี้ยตรงนี้กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์ผิดแผน
โน่ เฮ้ยข้างหน้าเราก็มีข้างหน้าเราดำน้ำอยู่
เฮ้ยงั้นเราก็ต้องรีบขึ้นรีบขึ้นก่อนมันรีบขึ้นก่อนมัน
อ้าวไอ้สัตว์เราไปถึงก่อนเราไปถึงก่อน มา
บ้า
เฮ้ยแต่ว่าด้านด้านซ้ายมันก็เล็งเราอยู่รีบวิ่งแล้วเรียนด้านซ้ายมันก็เล็งเราพี่อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
ไอ้เหี้ยนี่มัน
ขอลากมันลงนรกใต้น้ำไปก่อนนะเว้ย
พี่ด้านซ้ายเล็งเราแล้ว
จากกูแม่มึงไอ้สัตว์
ใครใครใคร
เฮ้ยกูตกมันไปทางอื่นแล้วมันไปทางอื่นแล้วไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยดิ
worry ไม่ต้อง worry ที่กูมันจะขึ้นฝั่งทางขวาขวามือเห็นปะทิศ W
เออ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 
วงกำลังจะบีบวงกำลังจะบีบเราต้องวิ่ง
ไปเร็วพวกเรารันไร
วาย
เฮ้ยมันยิงได้ไงมันยิงมาจากชายหาดไอ้สัตว์ขวามือมันยิงกูแล้ววิ่งไปแล้ววิ่ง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 ทางนี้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 นี่นี่ทางนี้ทางนี้ปลอดภัย this way
หันหันวิ่งมาแล้วหันวิ่งมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว
ไม่นะวงไม่นะวง
หันวิ่งมาแล้ว
รอดเปล่า
เลือดกูเลือดกูเลือดกูโอ้ยหลอดพอดีโอ้ยแม่งเอ้ยเข้าไปดิ
โอ้โห แอบเร็ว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 ด้านขวามา
ไอ้สัตว์
เปิดประตูเข้าไป
มันเปิดไม่ได้
ขวา
ดิไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ พ่อมึงกับพ่อมึงไม่ยอมเปิดประตู
เข้าประตูมันปักไอ้สัตว์
ไม่นะพี่
อ่า